สวัสดีค่ะพบกับหมอลูกหนูอีกแล้วนะคะ วันนี้หมอจะทำการดูดไขมันบริเวณฐานของชมพู่ออกก่อน
ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะคะที่จะพิชิตพุง2ชั้น กับรูปที่หมอถ่ายให้ดูในตอนแรกเราเห็น before กันแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้เราก็เริ่มภารกิจที่จะทำกันแล้วค่ะ
เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะกับภารกิจพิชิตพุง2ชั้นนะคะวันนี้แค่2ชั้นพอสามารถที่จะเห็นได้เลยว่าหน้าท้องเนี่ยยุบลงหลังทำเลยนะคะต่อไปก็ต้องเป็นคนไข้ต้องสัญญากับหมอแล้วนะคะกลับบ้านไปสำหรับหน้าท้องเราจะต้องใส่ชุดกระชับแบบนี้นะคะเป็นเวลาทั้งหมด1เดือนจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะต้องใส่สัญญานะคะว่าจะต้องใส่ เพราะว่าหมอทำไปเต็มที่ดีที่สุดแล้วต่อไปคุณลูกค้าต้องช่วยหมอในการใส่ชุดกระชับชุดนี้ค่ะ